เล่าเรื่องผีดุ บุญพาวาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้กลับมาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ วันนี้เสนอเรื่อง ซีรีส์กระสือสาว ตอนสืบทอดทายาทกระสือ ผมเป็นนายตำรวจสายสืบ ศักดิ์ชัยครับ วันนี้ได้ปลอมตัวมาเพื่อเป็นสายสืบ เข้ามาตรวจสอบในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็ดูจะน่าแปลกๆไปหน่อยนะครับ ปกติผ่านไปหมู่บ้านไหน มีแต่เด็กน้อยวิ่งไล่จับกัน เสียงร้องกระจองงอแงจากการเล่น เป็นที่อึกทึกครึกโครม แต่เหตุไฉนมาที่หมู่บ้านนี้ ได้เห็นแต่ปิดประตูกัน ให้เด็กอยู่แต่ในบ้าน ความสนุกสนานรื่นเริงกลับหายไปถนัดตา หรือผมอาจจะคิดไปเอง อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผมมามันอาจจะเป็นหน้าการเกษตร ต่างคนก็ต่างไปทำไร่ทำนาในที่ของตน ทิ้งปล่อยไว้ก็เพียงแต่คนแก่เฒ่าชราและเด็ก คนแก่แล้วไม่มีแรงจะไปวิ่งตามเด็ก ก็ได้แต่ปิดประตูให้เด็กได้อยู่แต่บนเรือน และหน่วยสืบราชการลับอย่างผมเนี่ย จะมีที่พักอาศัยได้สักกี่ที่ครับ ก็ต้องเป็นที่พักที่มีคนคอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการอยู่ต่างถิ่นต่างที่ ก็คือวัดนั่นแหละครับ และรถในการทำงานก็เป็นรถเก่าๆสับปะรังเค พอที่จะขับเคลื่อนไปไหนต่อไหนได้บ้าง แต่อาจจะไม่เร็วมากเหมือนรถสมัยใหม่ ผมได้ขับรถคันนี้เข้าไปในวัดป่าแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ทางก็ทุรกันดารพอสมควรเลยครับ แต่ก็ยังพอขับเคลื่อนไปได้ เมื่อถึงวัด เด็กวัดก็มาเดินล้อมรถมองผม ผมจึงได้ถามว่าเจ้าอาวาสอยู่กุฏิไหน ก็ได้แต่เห็นเด็กน้อยชี้มือไปทางด้านนู้น ผมก็ค่อยๆเดินไปตามเส้นทางที่เด็กวัดบอก เมื่อถึงกุฏิเจ้าอาวาส ผมก็ได้กราบนมัสการ เออ ขอบคุณตำรวจมากเลยนะโยม ที่อุตส่าห์มาช่วยสอดส่องดูแลในหมู่บ้านของอาตมา ขอให้โยมจงปฏิบัติงานสำเร็จอย่างโชคดีนะ ในวัดนี้มีพระอยู่ด้วยกันแค่สองรูป ก็ได้แก่เจ้าอาวาสและพระหนุ่มอีกรูปหนึ่ง ท่านได้มอบหมายหลวงพี่สุขเป็นการดูแลผม จัดเตรียมข้าวของที่ไว้สำหรับเป็นเครื่องรับปัดที่นอนมาให้ผมได้อาศัยอยู่ที่ศาลา ผมมองไปที่หลวงพี่สุข ช่างดูเป็นพระที่มีความสงบเงียบขรึม และวางตัวปฏิบัติธรรมเป็นอันดี การสืบราชการลับ อยากรู้อะไรไม่ยากเลย ถามหาเด็กวัด นั่นล่ะครับ เป็นศูนย์รวมความรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะใครก็ต้องมาที่วัด พูดคุย และเรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็ได้ถูกบันทึกไว้กับเด็กวัดไปโดยอัตโนมัติ เด็กวัดส่วนมากจะรู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับคนในหมู่บ้าน แค่จะตั้งใจหรือจะเล่าให้ใครฟังหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเด็กวัดนั่นแหละครับ เออ นี่ อยากกินขนมอะไรบอกพี่ได้เลยนะ อ่ะ เอาเงินไปใช้ พี่ให้ เออ พี่อยากได้ยากันยุงสักกล่องนึง หามาให้พี่สักหน่อยนะ ผมตีสนิทกับไอ้จ้อย เด็กวัดรุ่นเดอะ เอ๊ พี่อยากรู้จังเลย ว่าทำไมหมู่บ้านนี้ มันดูเงียบแปลกพิกลพิกลนะ เด็กน้อยหรือชาวบ้านไม่ค่อยได้ออกมาเดินตามท้องถนนเลย โหพี่ พี่จะรู้หรือเปล่า ว่าคนแถวนี้เขากลัวกระสือกัน ฮะ กระสือ ยุคนี้แล้วนะ ยังมีกระสืออีกเหรอ โหพี่ มันมีจริงน่ากลัวด้วย แล้วถ้าพี่อยากรู้เยอะกว่านี้ นู่น ไปท้ายป่าช้านู่น อ๋อ มีหมอผี แกอยู่ ลองไปถามหาแกเลย แกชื่อ หมอทำเสน เห็นไหมครับ ผมก็ได้รู้ข่าวดีๆ มาจากไอ้จ้อยเนี่ยแหละครับ ว่าหมอทำศิลป์อยู่ท้ายป่าช้า เป็นที่นับหน้าถือตาเคารพนับถือ มีวิชาแก่งกล้าอาคมในการปราบ ปอบ หรือแม้กระทั่งกระสือก็ตาม เมื่อถึงบ้านหมอธรรมศิลป์ อาณาเขตแกกว้างขวาง ดูสบายตา แต่มองไปก็ได้แต่ขนลุกนิดหน่อยครับ เพราะว่าข้างบ้านแก มองไปนิดหน่อย ก็เจอป่าช้าแล้ว แม่ แกคงมีวิชาอาคมเป็นอย่างมาก ถึงได้กล้ามาอาศัยอยู่ในที่ที่วังเวงชอบกลแบบนี้ ผมเดินไปหาพระอาจารย์ศิลป์ สวัสดีครับ พระอาจารย์ นี่พระอาจารย์ศิลป์ใช่ไหมครับ เออ เอ็งรู้ได้ไง ว่าข้าคืออาจารย์ศิลป์ แล้วมาที่นี่ได้ยังไงเรา โอ้ ผมเสาะหาอาจารย์มานานแล้วครับ มีแต่คนบอกว่าท่านเก่งกล้าอาคมเป็นอย่างมาก ไปหาที่หมู่บ้านไหนก็ได้ยินเป็นเสียงเดียวกันว่าให้หามาที่หมู่บ้านนี้ แล้วจะเจออาจารย์ศิลป์ โอ้ ช่างเป็นเชิงโชคดีของผมเสียเหลือเกิน ผมบอกเรื่องราวต่างๆแก่อาจารย์ศิลป์ว่าผมเป็นตำรวจ อยากมาเรียนวิชาอาคม เผื่อมีวิธีป้องกันการโดนคุณไสยจากคนร้าย หรือโจร อาจารย์ศิลป์ได้แต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ชอบอกชอบใจ ที่ชื่อเสียงของแกกระจรกรไกลไปได้ยินถึงต่างหมู่บ้าน อาจารย์ศิลป์ครับ เขาลือกันว่า หมู่บ้านนี้ กระสือมันดุนักเชียว มันเป็นเรื่องจริงไหมครับ บ้า แกรู้ได้ยังไงนี่ อ่ะ ข้าจะบอกให้เองฟัง ก็อย่าไปคุยกับคนอื่นเขามากนะเรื่องนี้ แกเล่าให้ฟังว่าที่วัดมีหลวงพี่สุขอีกหนึ่งองค์นอกจากเจ้าอาวาสแล้ว ผมได้พบเจอแล้วหรือยัง ผมตอบว่าผมได้พบเจอแล้ว ฮ่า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  นั่นแหละ เมียหลวงพี่สุข มันเป็นกระสือ แล้วมันก็แอบหนีเมียมา บวชอยู่วัดนี้นั่นแหละมันถึงได้รอดตาย แกย้อนความเล่าให้ฟัง เมื่อตอนหลวงพี่สุข ยังอยู่กับเมีย จริงๆใช้คำว่า พี่สุขดีกว่าครับเพราะว่าตอนนั้นแกยังไม่ได้บวช พี่สุขแกก็อยู่กับเมียชื่อลำดวน จริงๆแล้วก็เป็นคู่ผัวเมียทั่วไป อยู่กินกันอย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง เมียของแก จำเป็นต้องไปงานศพที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง เนื่องจาก ยายทวดของแกได้เสียชีวิตลง ปรากฏว่า ไปงานศพกลับมา ก็ตัวสั่นละลิกเหมือนคล้ายจะผีเข้า พูดจาไม่รู้เรื่อง แต่เมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่งอาการก็ดีขึ้น แต่ก็ทำให้อีลำดวนมันเปลี่ยนเป็นคนละคนไป มันจะดูเงียบขรึมขึ้น ไม่ค่อยไปพูดไปจากับคนในหมู่บ้าน หลบซ่อนตัวก็เพียงแต่ในบ้าน อยู่กินกับไอ้สุขแค่สองคนเท่านั้น บางทีเพื่อนฝูงของไอ้สุขมาเยี่ยมบ้าน อีลำดวนเห็นก็รีบแอบหลบที่ปลายกระท่อม หรือไปหลบที่ปลายนาไม่อยากเห็นหน้าเห็นตาคนที่มาเยี่ยมเยือน กลางวันนี่ไม่ได้เห็นหน้ามันหรอก มันบอกว่า มันแสบตาแสบเนื้อแสบตัวไม่อยากจะออกมาตอนกลางวัน แต่ถ้าตกเย็นเมื่อใดก็เปลี่ยนเป็นคนละคนหน้าตาดูแจ่มใสขึ้น หน้าที่สำคัญของอีลำดวนก็คือการหากับข้าวกับปลาแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนหน้าที่นี้มันไม่เคยได้บกพร่องเลย อย่างน้อยผัวออกไปทำไร่ทำนา กลับมาเห็นเมียหาอาหารการกินบ้านอยู่สะอาดสะอ้าน มันก็เป็นสุขแล้ว แต่แล้ว ที่บ้านหลังหนึ่ง มีไฟกระพริบ กระพริบ กระพริบ ลอยมาตามลม และวนเวียน อยู่ที่เล้าไก่ แฝงไฟ กระพริบ วูบและดับลง หลังจากนั้น ก็ได้ยินแต่เสียงไก่ร้อง หมู่บ้านนี้ไม่มีใครกล้าที่จะเปิดประตู ออกมาดูไก่หรือสัตว์เลี้ยงของตนเลย เอ้ย ไก่กูตายอีกแล้วเหรอวะนี่ แม่ง อีกระสือชั่วร้าย มึงมากินแต่สัตว์เลี้ยงกู แล้วกูจะกินอะไร ในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างลือกันไปทั่ว ว่ามีกระสือออกมาอาละวาด สัตว์เลี้ยงล้มตายเป็นอันมาก ไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไอลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยแหละครับ ร้องกระจองงอแง กลัวกระสือเป็นอันมาก วันหนึ่ง เพื่อนของไอ้สุข เดินไปหาไอ้สุขที่บ้าน เฮ้ย ไอ้สุข เมียมึงอยู่นี่ไหมวะ เออ ไม่อยู่หรอก มีอะไรหรือ เฮ้ย ไม่อยู่ก็ดีแล้ว กูมาเตือนมึงด้วยความหวังดี มึงเป็นเพื่อนกูนะนี่ เมียมึงน่ะ เป็นกระสือ มึงเชื่อกูเถอะ เฮ้ย มึงอยากปากแตกใช่ไหมนี่ มาว่าเมียกูอย่างนี้ เฮ้ย กูบอกแล้วไง ว่ากูเป็นห่วงมึง กูถึงมาบอก ถ้ามึงไม่เชื่อกูนะ คืนนี้ มึงอยากกินข้าวกับเมียมึงนะมึง มึงปล่อยให้เมียมึงทำกับข้าวทุกวันใช่ไหม แล้วมึงห้ามกิน แล้วมึงก็จะได้รู้ทุกอย่าง ว่าเมียมึงเป็นกระสือ กูไปแล้วนะเว้ย เพื่อนรัก สุข เอาเรื่องราวชาวบ้านกลับมาคร่ำครวญคิด ว่าทุกค่ำคืนนี้ ทำไมสุขถึงนอนสลบไสลอยู่ทุกคืน วันเนี้ยแหละ จะลองทำตามสิ่งที่เพื่อนแนะนำ จะได้รู้กันไปเลย ว่าเมียตัวเองนั้นเป็นกระสืออย่างที่ชาวบ้านเขาว่าไหม หลังจากนั้นตอนเย็น นางลำดวนก็ทำกับข้าวกับปลาปกติ มาให้ไอ้สุกกิน กับข้าวกับปลาปกติก็ไม่เห็นมีอะไรจะแปลกประหลาด แต่รู้ไหม ขณะที่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว อีลำดวน อ๋อ มันทำท่า เหมือนผะอืดผะอมอยู่ที่หน้าอก มีเสียงที่ลำคอมัน อ๋อ มัน ล้วงคอมันแล้ว คายน้ำลาย ลงไปที่อาหารจานนั้น วันนี้ไอ้สุข แสร้งทำว่าจะกินข้าว แต่แล้วก็บอกเมียรักขึ้นมาว่า ท้องเสียกระทันหัน ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน พอกลับมาเมียก็ยกจานข้าวให้กินอีกเช่นเคย มันก็บอกว่า ตอนมันออกไปไร่ไปนา ไปกินอะไรก็ไม่รู้ ท้องเสียรุนแรง กินอะไรไม่ลงเลย มันก็ยังทำตัว วิ่งเข้าห้องน้ำเพื่อไม่ให้อีลำดวนสงสัย หลังจากนั้นกลับมาจากห้องน้ำ ก็ทำตัวว่าตัวเองจะหมดแรง ไม่อยากจะกินอะไรเลย ขอตัวนอนก่อน ก็ปูที่หลับปัดที่นอน แล้วก็ลงนอน อีลำดวน เอามือมาเขย่าตัวที่ไอ้สิน แต่ไอ้สินก็แสร้งทำตัวเป็นหลับสนิท ทำว่าไม่รู้สึกอะไร อีลำดวน เขย่าอีกสักครั้ง เพื่อความแน่ใจ ว่าผัวของตน จะไม่ตื่นขึ้นมาในค่ำคืนนี้ เมื่ออีลำดวนแน่ใจจึงเอามือของมัน ไปจับที่หัว ฮ่า ขยับซ้ายขยับขวา หัวของมันได้หลุดออกมาจาก คอของมัน หัวของมันค่อยๆลอยขึ้น พร้อมกับไส้ที่ย้อยลงมา มีทั้งปอด ทั้งตับ ทั้งไต ไส้พุงนี้มีออกมาเป็นก้อนๆยัวเยีย และมีหัวใจอยู่ตรงกลาง วาบ วู วาบ แสงไฟนี้อยู่ตรงหัวใจ เปล่งแสงวูบวาบออกมา ไอ้สุกเกร็งตัว ไม่อยากที่จะอ้าปากตัวเองออกมาด้วยความกลัว ทนดูต่อไปอีกสักนิดนึง ฮะ ฟันของนาง เขี้ยวค่อยๆโงงย้อยมาเหมือนสัตว์ป่า ในตาสีแดงฉาน ที่มองมาที่ตัวไอ้สุก ทำให้ตัวไอ้สุกสะดุ้งโหยงขึ้นมาทันที ไอ้สุขทนกับความกลัวนี้ไม่ไหว ได้แต่กระโดดออกจากนอกเรือนออกไป แล้ววิ่ง กลัวแล้วโว้ย เฮ้ย กูกลัวจังเลยเว้ย มึงอย่า มึงอย่ามาอยู่กับกูเลย ยิ่งวิ่งหนี แสงไฟนี้ก็ยิ่งกระพริบถี่เรื่อยๆ ลอยตามไอ้สุขมา พี่สุขจ๋า จะหนีหนูไปไหน พี่ไม่รักหนูแล้วหรอ <laughs> ไอ้สุขยิ่งกลัวอีลำดวนใหญ่เมื่อได้ยินเสียงนี้ รีบวิ่งจ้ำอ้าวเข้าไปในเขตวัด หลวงพ่อช่วยลูกด้วย เมียลูกเป็นกระสือ หลังจากนั้น เจ้าอาวาสท่านก็เปิดประตูรับไอ้สุข แต่ก็ยังมองเห็นแสงไฟอยู่รอบๆวัด คอยกระพริบ
พี่สุขผัวรักของหนู
กระพริบ กระพริบ และเสียงที่โหยหวนออกมา
ไม่รักหนูแล้วเหรอ พี่สุขจ๋า
คร่ำครวญ ร้องเรียกผัว
พี่สุขจ๋า
ตอนเช้า จึงได้มีการอุปสมบท นายสุข บัดนี้ไป นายสุข ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว จงประพฤติดีปฏิบัติชอบโดยธรรมเถิด หลวงพ่อสุขในขณะนี้ ได้แต่บวชชดใช้เวรกรรม และ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเมียรักเป็นเสมอ อีลำดวน กระสือสาว ส่วนอีลำดวน เมื่อรู้ตัว ว่าไม่สามารถอยู่กับผัวรักได้แล้ว และก็อยู่ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้ จึงเก็บข้าวของ รีบหนีออกไปในตั้งแต่ตอนเช้า เดินทางมาก็ไกลโข เห็นโอ่งน้ำโอ่งหนึ่ง ตั้งอยู่หน้าบ้านชายคนหนึ่ง จึงเข้าไปกินน้ำเพื่อดับกระหาย หลังจากนั้น อีลำดวน ยืนนิ่งอยู่สักพักหนึ่งเหมือนจะครุ่นคิดอะไร เออ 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 ฮะ มัน มันคายน้ำลายของมัน ใส่ไปในที่กระบวยน้ำ แล้วไว้ในโอ่งน้ำหน้าบ้านชายคนนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามชม ซีรีส์กระสือสาว ตอนสืบทอดทายาทกระสือ ตอนสองเร็วๆนี้ ถ้าท่านผู้ฟังอยากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องผีดุ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ผมจะทำเครื่องหมายไว้ให้ตรงนี้นะครับ และด้านขวามือของผมเป็นเพลย์ลิสต์ซึ่งมีเรื่องราวอีกมากมายในช่องนี้ให้ท่านได้ติดตามกัน เข้าไปฟังกันเลยนะครับ วันนี้ขอจบเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบเจอกันใน อี พี ถัดไป สวัสดี